สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรากลุ่ม Red ยู เอส เอ ได้ถือโอกาสเป็นวาระสำคัญอีกครั้งหนึ่งของแต่ละปี คือในโอกาสวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ซึ่งถือว่าเป็นวันเกิดของท่านนายกทักษิณนะครับ เราก็จะจัดการกันทุกปีอย่างนี้ และควบวันเกิดของท่านนายกยิ่งลักษณ์ด้วย ที่เราจัดให้นั้นนอกจากเราจะเคารพและเราเห็นถึงความดีงามที่ท่านได้เสียสละให้บ้านเมืองแล้ว อีกอันหนึ่งคือเป็นกำลังใจให้ท่าน
ใช่ค่ะ
นะครับ ที่ท่านทำงานเพื่อบ้านเมือง
ใช่เลย
แต่กลับถูกอำนาจเผด็จการกลั่นแกล้ง แล้วกระทำกับท่านและครอบครัวของท่าน รูปธรรมที่ชัดเจนที่สุดก็คือการรัฐประหารท่านนายกทักษิณเมื่อ สิบเก้า กันยายน สี่เก้า ก่อนจะรัฐประหารก็วางแผนจะลอบสังหาร
ใช่
ร้ายยิ่งกว่าที่คุณทำเจออีกนะ
ใช่จ้ะ
นั่นคือจะจัดการคาร์บอม
ใช่
แล้วก็มีการวางแผนที่จะลอบยิง
ใช่
ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ครับสำหรับประเทศไทยคนที่เสียสละให้บ้านเมืองแล้วยังจะถูกกระทำเนี่ยมันจึงฝังใจอยู่ในความรู้สึกของคนไทย
ใช่ค่ะ
ที่รักประชาธิปไตย
ใช่ เพราะท่านมีบุญมาก
ดังนั้นย้อนหลังกลับไปเมื่อสิบกว่าปี เราจึงจัดตั้งกลุ่มนะครับ บุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งที่วันนี้ท่านไม่ได้มาร่วมกับเรา นั่นก็คือคุณเชาซื่อแท้
ใช่
พี่ไว้ช่างแดง ช่างแดงนี่ส่วนใหญ่จะสงวนภาพมากนะครับ การจัดงานปีนี้จึงมีลักษณะพิเศษ คือเป็นการจัดงานที่ท่านทักษิณกลับไปอยู่ประเทศไทยแล้ว แล้วก็มีข่าวว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์ก็จะกลับไปตามไป เพียงแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่ทั้งหมดนี้เราเข้าใจดีนะครับว่าสถานการณ์ในประเทศไทยนั้น ยังมีความสลับซับซ้อนหลายเรื่อง แต่เราก็อยากจะให้กำลังใจท่าน
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะในเดือนหน้าคือเดือนสิงหาเนี่ยก็จะทำให้ท่านเนี่ยปลอดโปร่งละ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ข่าวสารในประเทศไทยก็ส่งมาว่าท่านก็จะกลับเข้าสู่การทำงานอย่างเต็มที่เพื่อจะช่วยเหลือบ้านเมือง
ช่วยเหลือ
ดังนั้นการจัดงานวันเกิดให้ท่านและนายกยิ่งลักษณ์วันนี้จึงมีความหมายมาก และที่ต้องระดมกันเต็มที่เพราะว่าคนคนหนึ่งที่ได้ตั้งกลุ่มเอ่อ Red ยู เอส เอ แล้วปักหลักยืนหยัดเพื่อประชาธิปไตย ปักหลักสนับสนุนพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่ต้น แม้ว่าจะเกิดคลื่นลม เราก็เข้าใจ ว่าคลื่นลมที่มันเกิดขึ้นนั้นมันเป็นอุปสรรคทางการเมืองธรรมดา แต่ พี่เชาก็ไม่เคย บ่ายเบี่ยงหรือว่าคลอนแคลนในอุดมการณ์ ดังนั้นวันนี้ พี่เชาไม่ได้มาร่วมกับเรา แต่จิตวิญญาณของท่านยังมาอยู่ แล้วก็ขอขอบคุณท่านนายกทักษิณนะครับที่ได้ ให้กำลังใจพวกเรา แล้วก็ในงานวันเกิด ของพี่เชาเอ้ยขอโทษงานวันเสียชีวิตของพี่เชาเออของพี่เชานะครับ ท่านก็ได้ช่วยเหลือเต็มที่ พี่แหม่มเป็นภรรยาครับก็อยากจะถือโอกาสขอบคุณท่านด้วยในจุดเริ่มต้น
ก็ก่อนอื่นขออวยพร Happy Birthday ท่านนายกทักษิณนะคะ และท่านนายกยิ่งลักษณ์ให้มีความสุขความเจริญ แล้วก็ขอให้ อะไรอ่ะ ให้มีชีวิตที่
มีกำลังใจเนาะ
<laughs> ที่ มีอิสระเร็วๆนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ดังนั้นในกลุ่มของเราเนี่ยครับวันนี้เราก็ยังจัดกันที่เดิมในทุกๆปีก็จัดตรงนี้ครับ ข้างหลังก็จะมีป้ายของท่านเดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็บ้านนี้เจ้าของบ้านผู้มั่นคงที่สุด ไม่มีใครปฏิเสธได้คือพี่สโนไวท์
ค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ
สวัสดีกับท่านนายกทักษิณหน่อยกับท่านนายกยิ่งลักษณ์ด้วยครับ
สวัสดีค่ะท่าน สวัสดีท่านนายกยิ่งลักษณ์เราเคยได้ทานข้าวด้วยกันนะคะ ที่ฮอลลีวูดไม่ลืมค่ะ
ที่ไปที่ร้านอาหาร
ที่ร้านอาหารสนามหลวงค่ะ
สนามหลวง
แล้วก็
เมื่อครั้งที่ท่านมานะครับ
ค่ะ แล้วก็ได้กอดทั้งสองคนเลย ดีใจมากนะคะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวได้เจอใหม่นะคะอ่ะอู้เหนือมาอู้เหนืออ่ะ
ครับ โอ้ อันนี้ขาดไม่ได้
คนเหนือ นี่ขาดไม่ได้คนเหนือ
ต้องมีเสียงในฟิล์มหน่อย คุณนิตยาครับอุกเมืองเนอ
สวัสดีเจ้า คุณทักษิณนิตยาโชติละโสนะเจ้า ก็เคยต้อนรับท่านตอนที่ท่านเข้ามาหาเสียงใหม่ๆกับ ไทยรักไทยเนาะ
เออ
สมัยนั้นนะฮะที่ร้านอาหารชาวเหนือนะฮะที่ร้านไทยวิลเลจก็หมู่สมาคมชาวเหนือแต่ก่อนนั้นนิดเป็นนายกสมาคมเนาะก็ก็ คุณทักษิณก็มาทั้งคณะนะคะก็ยินดีรู้จักตั้งแต่นั้นมาก็ติดตามแล้วก็ช่วยเหลือมาตลอดนะคะแล้วก็หลวงพ่อที่วัดพระธาตุดอยสุเทพก็หาพึ่งป้าท่านนะคะก็ฝากวัดพระธาตุดอยสุเทพ ยู เอส เอ ด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้าอายุมั่นขวัญยืนนะเจ้า
พี่นิตยานี่เป็นโยมอุปถากสำคัญคนหนึ่ง นะครับ
ช่วยเหลือท่านด้วย
ช่วยเหลือที่วัด พระธาตุดอยสุเทพนะครับที่
พระธาตุดอยสุ เจ้า
แอล เอ ครับเดี๋ยวเราจะ พาไปชมบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ ที่บ้านของคุณสโนไวท์ ก็จะใช้เป็น ศูนย์การจัดงาน วันเกิดของท่านทักษิณ มาทุกปีครับ ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่ง และเป็นปีที่สำคัญ คือปีที่ท่านได้ กลับไปประเทศไทยและกำลัง ที่จะแก้ปัญหาบ้านเมือง เราจึงจัดงาน รื่นเริงและอวยพรท่าน ทั้งท่านนายกทักษิณและนายกยิ่งลักษณ์ครับ มีการจัดอาหารมา มากมายนะครับ
สวัสดีครับท่านนายกทักษิณ ผมนายประจวบเจริญสุข หรือคิมลี ผมเป็นโฆษกของ Red ยู เอส เอ ทำงานร่วมกันกับคุณชาวมาสิบกว่าปี แล้วคนที่นั่งคู่กับผมนี้คือช่างแดงหรือคุณพิรม จิตจำนง ซึ่งทำงานกับเรามาสิบกว่าปี ซึ่งอยู่เบื้องหลังไม่มีใครรู้ว่าท่านได้ทำอะไรไปบ้าง จะเป็นการ จัด สถานที่ชุมนุม ต่างๆคุณ คุณแดงจะเป็นผู้อยู่ข้างหลัง ตั้งเต็นท์ก่อสร้าง ทุกคนรู้จักคุณพิรมว่าช่างแดง ฉะนั้นหลังจากคุณชาวได้จากพวกเราไป ผมได้พิจารณาดูแล้วว่า คุณแดงเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติพร้อม และมีความสามารถและมีความจริงใจที่สุด ที่จะเป็นประธานของ Red ยู เอส เอ ในที่สุดเราได้มีการประชุมกัน แล้วในกลุ่ม Red ยู เอส เอ ได้สรุปกันว่า ช่างแดงจะเป็นประธานของ Red ยู เอส เอ ตลอดไป องค์กร Red ยู เอส เอ มีมาสิบกว่าปี เราสู้กันมาทุกรูปแบบ ตั้งแต่การชุมนุมหน้ากงสุลไปที่ ยู เอ็น เขียนจดหมายถึง ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ทำมาทุกอย่างเข้าสภาที่วอชิงตันดีซี เราทำกันมาตลอดสู้ทุกรูปแบบ แอล เอ พี ดี ตำรวจท้องถิ่นที่นี่รู้จักกลุ่มเราดี กงสุลไทยรู้จักพวกเราดี เวลาพูดถึง Red ยู เอส เอ เนี่ยมันสะดุ้งเลย แล้วยัง ทุกครั้งเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศ มาสังเกตการดูกลุ่มของพวกเรา ฉะนั้นงานที่พวกเราทำไปทางรัฐบาลอเมริการู้หมด แต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอยากให้ทุกคนรู้ว่า คุณพิรมจิตจำนงเป็นประธานของพวกเรา แล้วพวกเราจะร่วมกัน
เห็นด้วยนะฮะ ทุกคนก็เห็นด้วยนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้ ยังไงก็พูดมาถึงตอนนี้แล้วต้องการให้ท่านทักษิณรู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเราจะ อยู่ฝ่ายเพื่อไทยตลอดจะสนับสนุนท่านตลอด เพื่อไทยเท่านั้นครับ ตั้งแต่ท่านทักษิณถูกรังแกมาตลอดเนี่ยทำให้ผมคิดว่าเอ๊ะคุณทักษิณก็คล้ายกับทรัมป์นะทรัมป์ก็ถูกรังแกมาตลอดเอาทุกรูปแบบเหมือนกัน พ่อผมก็ถูกรังแกเคยถูกสลิดจับไปติดคุกติดตารางแปดปีกว่าโดยที่ว่าไม่มีการขึ้นศาล ฉะนั้นผมมีความรู้สึก พูดจากใจของผมว่าพวกเรารักท่านทักษิณแล้วก็เข้าใจเสมอว่าท่านทักษิณ ท่านทักษิณท่านยิ่งลักษณ์พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคที่ pro democracy ที่เรารู้จักกันมาตลอด วันนี้เป็นวันเกิดของท่านพวกเราอยากจะสรรเสริญ อวยพรให้ท่านทักษิณ มีสุขภาพดี มีคนรักรอบข้างอยู่ในความสว่างเสมอ ขอให้ท่านทักษิณ สู้ทำงานตลอดไป แน่ละมันจะมีอุปสรรคบ้างแต่ยังไงก็แล้วแต่ความจริงมันจะปรากฏขึ้นทีหลังว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ถูกกลั่นแกล้ง
ลุกลุกเลยครับ
ขออนุญาตให้ คุณพิรมช่วยพูดต่อ
ครับ <coughs> กราบขอบพระคุณพี่พี่น้องๆ Red ยู เอส เอ นะครับ ที่ได้ มอบให้ผม มาดำเนินการ Red ยู เอส เอ ต่อต่อจากพี่เชา ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่าคงต้องได้รับความสนับสนุนจากพี่ๆ ทั้งหลายนะครับ ที่ต้องช่วยกันประคอง Red ยู เอส เอ ของเราไป คือ จากการที่ทำมาแต่ก่อนเนี่ยพี่เชาก็เป็นหลักให้พวกเรา เราทำงาน Red ยู เอส เอ ด้วยความ มั่นใจและด้วยความ สบายใจนะครับ เราก็มีพี่เชาเป็นหลักนะ แล้วก็พอ จากพี่เชาไป เราก็พี่เชาจากไป เราก็จะ ทำสานต่อ ซึ่งซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงจะได้จากพี่น้องพวกเราทั้งหลายนั่นแหละครับที่ช่วยกันนะครับ คือเราเนี่ย ตอนนี้เราเราประกาศของเราว่า Red ยู เอส เอ เนี่ย เราสนับสนุนประชาธิปไตย เราหวงแหนประชาธิปไตย แล้วก็เราเสื้อแดงสนับสนุนเพื่อไทยเท่านั้น ซึ่งอันนี้พี่หลายคนก็ให้คำแนะนำมาครับครับ สำหรับเอ่อ Red ยู เอส เอ เราเนี่ยนะฮะ ตอนนี้เรารู้สึกว่า พรรคเพื่อไทยเราเนี่ยโดน กลั่นแกล้งโดนรังแก ทั้งทั้งอยากจะทำอีกหลายๆอย่าง ดังนั้นในวาระครบรอบวันเกิดของท่านเนี่ย พวกเราจึงเหมือนกับมาให้กำลังใจท่านนะครับ มา อวยพรท่านที่จะให้ท่านมีกำลังใจ ดังนั้นเราถึง ปีนี้ ผมเลยใส่คำอวยพร ปี วันเกิดของท่านนะฮะว่า ขอให้ท่านมีความสุขมากๆขอส่งพลังใจให้ท่านมีฤทธิ์เดช ปราบหมู่มาร เพื่อช่วยเหลือประชาชนจนสำเร็จเทินครับผม ครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวนิดหนึ่งพี่คิมครับ
ครับ
คุณคิมหรือคุณประจวบเจริญสุข เป็นคนไทยคนหนึ่ง ในอีกหลายๆคน ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม แต่ว่า เรื่องของคุณคิมเมื่อกี้นี้ที่บอกคุณพ่อถูกจับ เข้าคุกแปดปี โดยไม่ได้ขึ้นศาล อยากจะให้คุณคิมได้เล่าเพื่อเป็นตัวแทนของคนไทยในอเมริกา อีกหลายคนที่ไม่รู้นะ ว่าความ เป็นเผด็จการของประเทศไทยนี่มันก่อปัญหากับประเทศไทยมายาวนานมาก เล่าสักนิดหนึ่งว่าคุณพ่อเนี่ยชื่ออะไรและถูกจับข้อหาอะไรในสมัยใครเป็นนายกรัฐมนตรีครับ
พ่อผมชื่ออุยกวงแซ่ลี เป็นเพื่อนนักเรียนกับโจวไหลที่ประเทศจีน เคยเป็นครูสอนหนังสือ แล้วไปอยู่เมืองไทย ลูก บุตรบุญธรรมของจอมพลผิน นายเลื่อนบัวสุวรรณมาทาบทามบอกว่า ในเมื่อทางเมืองจีนเนี่ยเรามีรู้จักคนที่นู่นช่วยติดต่อประสานงานให้จอมพลปได้มีโอกาส มีความสัมพันธไมตรีกับประเทศจีน พ่อผมไปเมืองจีนครั้งเดียว ทางประเทศจีนส่ง หนังสือเชิญเจ้าหน้าที่ประเทศไทย ไปพบที่ปักกิ่ง
ตอนนั้นที่ไปเนี่ยพาคณะรัฐมนตรีอะไรไปประเทศจีน
ครั้งนั้นที่ไปก็มีคุณเทพโชตินุชิตคุณแคล้วนรปติ แล้วก็ คุณสว่างภูมา นายทินภูริพักษ์สสอุบล
หลายคน
แล้ว
ไป
มีทั้งหมดประมาณสิบเอ็ดคนฮะ
ไปตอนจอมพลป
ไปตอนจอมพลป
พอกลับมาจอมพลสฤษดิ์ก็ยึดอำนาจพอดี
ไม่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 
ยังนะ
พอพอกลับมาสันติบาลไปคอยที่บันไดสนามบินดอนเมือง
ตอนนั้นเปลี่ยนนายกหรือยัง
อย่างอย่าง
อ๋อยังโอเค
พอมาถึงแล้วจะไปขังขังประมาณสามเดือนเพราะว่าทางนั้น ครั้งนั้น ซี ไอ เอ ของอเมริกาน่ะอยู่ในประเทศไทยแล้วแล้วก็รู้ว่า ในเมืองไทยเนี่ยกำลังมีความเริ่มจะมีความสัมพันธ์กับประเทศจีนตกลงคนที่ไปประเทศจีนเนี่ย ถูกจับ จับไปขังอยู่สันติบาลอยู่ประมาณสามเดือนแล้วก็ปล่อยออกมา
เออ
ปล่อยออกมาได้ประมาณสักไม่ถึงปีแล้วก็สฤษดิ์ยึดอำนาจ
อ๋อ
คืนยึดอำนาจวันนั้นห้านาทีหลังจากยึดอำนาจคือ เที่ยงคืนห้านาที สันติบาลก็ไปถึงที่บ้านผม แล้วก็ไปค้นบ้าน แล้วก็ไม่เจออะไรอะไรที่ก็แล้วแต่ที่เป็นหนังสือจีนเนี่ย เขายึดไปแล้วมาถ่ายรูปบอกว่าได้หลักฐานคอมมิวนิสต์เยอะแยะในบ้านเลย แล้วเตี่ยผมก็บอกว่าเอ้ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องภายในสามวันต้องกลับบ้านไม่ต้องร้องไห้ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น แม่ผมคนเดียวเนี่ยเป็นลูกเจ็ดคน แล้วก็พูดภาษาไทยก็ไม่ได้ ไม่เคยเรียนหนังสือต้องมาดูแลลูก อยู่ไปอยู่มาคอยทุกวันว่าเมื่อไหร่จะออกจากคุก คอยถึง แปดปี
โอเค อืม
ความเจ็บช้ำมันยังอยู่นะฮะผมมาอยู่อเมริกานี่ผมหลีกเลี่ยงการเมืองไทย แต่หลังจากท่านทักษิณถูกยึดอำนาจเนี่ยผมต้องกลับเข้ามาต่อสู้ต่อ ชื่อไทยที่ผมทิ้งไป ผมก็เอากลับมาอีกผมใช้ชื่อคิมลีมาประมาณ สี่ห้าสิบ ปีไม่มีใครรู้จักชื่อประจวบมารู้จักหลังจากที่ผมเข้ามายุ่งเกี่ยวกับ Red ยู เอส เอ เนี่ยมาใช้ชื่อจริง แล้วในที่สุด ผมผมมาเปรียบเทียบกันดูเอ๊ะคุณทักษิณนี่โดนรังแกแบบทรัมป์เลยนะเอาทุกรูปแบบเหมือนกัน ผมอยากจะให้ชาวโลกรู้กันว่าการรังแกแบบเนี้ยมันรังแกได้ไม่นานอ่ะสักวันหนึ่งความจริงมันก็จะปรากฏ
โอเค
เนี่ยทุกคน รักท่านทักษิณมาก แล้วไม่ว่าใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่พวกเรายืนหยัดว่าเราจะอยู่ฝ่ายเพื่อไทยตลอดครับ
โอเค ขอบพระคุณครับ
โอ้อีกคนหนึ่งผมลืมไปคือ ผมลืมพูดถึงคุณประสงค์สุวรรณพานิชซึ่งเป็นหัวหน้าในกลุ่มเราเราทำงานด้วยกัน คุณคุณประสงค์สุวรรณพานิช เป็น เป็นผู้เอ่อให้คำปรึกษาทางยุทธศาสตร์เกี่ยวเรื่องการชุมนุมกัน คุณประสงค์คุณเชาเป็นผู้ช่วยทางด้านการเงิน แล้วก็เป็นก็เป็นผู้วางแผนแต่นี้คุณประสงค์เนี่ยเพราะว่าอายุวัยชราของพวกเราเนี่ยเกษียณกันหมดคุณประสงค์กลับไปประเทศไทยแล้ว ฉะนั้นยังไงก็แล้วแต่พวกเราก็ไม่ลืมคุณประสงค์ที่ไปอยู่ประเทศไทยขอให้ท่านสบายดีด้วยครับสวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งครับที่ เป็นเลือดเนื้อเชื้อไข ความผูกพันอยู่กับ พรรคเพื่อไทย พี่บุญไทยขาวขำ เอ่อท่านนายกอาจจะได้ยินชื่อนามสกุลแล้วอาจจะคุ้นๆเป็นพี่ชายของคุณวิเชียรขาวขำครับกับภรรยาก็ ให้การสนับสนุนและช่วยเหลือการงานมาตลอดครับในการเคลื่อนไหว เพื่อประชาธิปไตยของคนเสื้อแดงที่นี่ครับเชิญพี่บุญไทยครับ
สวัสดีครับท่านนายกทักษิณครับสวัสดีครับนายกยิ่งลักษณ์ครับ หลายปีที่ผ่านมาผมไม่แปลกใจเลยผมกลับเมืองไทย มีราษฎรถามถึงท่านทักษิณมาถามผมว่า ลุงอยู่อเมริกาเคยเจอท่านทักษิณไหมอยู่เมืองนอก พวกชาวนาบอกถ้าเจอท่านทักษิณบอกว่าเราคิดถึงท่านนะเราอยากให้ ท่านกลับมาไวแต่วันนี้ท่านได้กลับมาถึงประเทศไทยแล้วครับชาวนาชาวไร่ชาวสวนคนรากหญ้าคงมีความภูมิใจและดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับผมอยู่ทางนี้ ก็คิดถึง เอาใจช่วยครับเอาใจช่วย ในวันเกิดของท่านท่านทั้งสองก็รักษาสุขภาพเป็นสุขภาพแข็งแรงนะครับ โอกาสของท่านได้ช่วยเหลือประเทศชาติ มันสมอง ก็ดีส่วนอื่นก็ดี ท่านเป็นความหวังของประเทศชาติถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ
อีกท่านหนึ่งครับ ขาดไม่ได้จริงๆครับ พี่สิริวัลครับ อยากจะแสดงความคิดเห็น ส่งความสุขให้กับท่านนายกทักษิณด้วยครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะท่านนายกทักษิณที่รักและเป็นนายกรัฐมนตรีในดวงใจของพวกเราชาวเสื้อแดงนะคะและผู้ที่รักประชาธิปไตยทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นวันที่เราพวกเราเสื้อแดงนะคะพร้อมใจกันจัดวันเกิดให้ท่านนะคะและก็ดีใจมากๆนะคะที่ได้ท่านได้กลับไปอยู่เมืองไทย ถาวรแล้วนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆนะคะที่ท่านจะไปช่วยให้ประเทศไทยของเราจะเจริญ ขึ้นเหมือนเดิมนะตามที่ท่านเคยได้ ทำให้ประเทศชาติของเราเจริญในอดีตนะคะ ยังไงก็ตามท่านความดีที่ท่านนะคะ จะไม่หายไปไหนนะคะ ความดีที่ท่านทำไว้พวกเราจะขอ ยกย่องและสนับสนุนท่านตลอดไปนะคะ แล้วก็ใน วันดิถี วันเกิดของท่านนายกทักษิณในวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมนี่นะคะ พวกเราชาวเสื้อแดงนะคะ ก็ขออวยพรให้ท่าน มีความสุขความเจริญนะคะ ขอให้อยู่กับพวกเราเสื้อแดงแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนในประเทศไทย ไปนานๆนะคะแล้วก็หลังจากเดือนสิงหาแล้วทราบว่าท่านจะทำงานเต็มที่ก็ขอให้ท่าน ทำงานไปตลอดเลยนะคะเราไม่ต้องไป ฟังเสียงนกเสียงกาใครที่ใส่ร้ายป้ายสีท่านนะคะสักวันหนึ่ง ผู้นั้นจะต้องมีอันเป็นไปนะคะ ท่านทำบุญไว้มากก็ขอให้ความดีของท่าน ยั่งยืนตลอดไปนะคะช่วยเหลือประเทศไทยค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะและในวาระที่เทขึ้นปีใหม่นะคะขอให้ท่านมีอายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บศัตรูอันตรายทั้งปวงนะคะขอให้ศัตรูที่ทำกับท่านจง สลายนะคะในไม่ช้านี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณ หัวหน้า Red ยู เอส เอ นะคะ แล้วก็พี่ๆพ่อๆทุกคนแม่ๆทุกคนนะคะ ที่เป็นทีมงาน Red ยู เอส เอ นะคะ วันนี้ เอมี่นะคะ จากซานฟรานซิสโกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงาน ฉลองวันเกิดนะครบรอบวันเกิดคุณทักษิณชินวัตรนะคะ นายกทักษิณในดวงใจของคนไทยนะคะ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ถึงที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็เป็นวันสำคัญของคุณยิ่งลักษณ์นะคะ คือวันเกิดที่ผ่านมานะคะ ถือว่าเป็นฉลองวันเกิดพร้อมกันสองคนนะคะ ซึ่งทั้งคู่เป็นนายกของคนไทยนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของคนไทยด้วยเช่นกัน เนื่องในโอกาสนี้ก็ขอขออวยพรให้คุณยิ่งลักษณ์สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวยวันสวยคืนตลอดเป็นที่รักของคนไทยตลอดไปนะคะ แล้วก็ขออวยพรถึงคุณทักษิณนะคะ ท่านทักษิณหรือว่าพี่โทนี่ของหลายๆคนนะคะ ให้ท่านแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง และก็ขอให้ท่านเป็นกำลังใจให้นายกเศรษฐาด้วยนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนสู้ๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
มีใครอยากจะ
ใครนะคะ
ส่งความ
แล้วก็อ่ะ
ระลึกถึงท่านทักษิณเชิญครับตอนนี้
อ่ะทุกคน
ความรักไปถึงท่าน
เลยครับ
ขอ
นายกปูนะคะ
นายกทักษิณนายกปูครับเชิญ
พี่สิให้พี่เขาพูด
นะคะเอาก่อนค่ะอ่ะให้ให้อวยพร
ครับ
ส่งความ
พี่แพทย์หน่อย
ค่ะ
Happy Birthday นะคะ ท่านทั้งสอง ส่งความรักและคิดถึงไปถึงท่านนายกทักษิณท่านนายกปู และท่านนายกในดวงใจอีกคนใหม่ คือท่านนายกเศรษฐาค่
เยี่ยม
อ่
ะ
ค่ะ
า
อ่ะอวยพรค่ะอวยพรสั้นๆก็ได้ค่ะอวยพรค่ะ
อันนี้ก็ขาวขำครับขาวขำ
ท่านฟังอยู่ป่ะ
ใช่ค่ะ พูดเลยค่ะไม่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านเอ่อก็เราก็เป็นเอ่อเสื้อแดงมานานแล้ว
กลุ่มเดียวกันมา
กลุ่มเดียวกันมา
ทุกปี
รอรอให้ท่านทักษิณได้มาเป็นนายกอีกครั้งหนึ่ง ก็ไม่รู้นะ
อวยพรอวยพรอวยพร Happy Birthday
เดี๋ยว Happy Birthday ก่อน ให้ท่าน มีความสุขอ่า
Happy Birthday ด้วยท่าน นายกปูด้วยครับ
ให้มี active มีให้ท่านแข็งแรง ไม่ป่วยไม่ไข้ทำการเมืองให้ดี แต่ท่านท่านท่านทำดีอยู่แล้วอ่ะ ชอบ นะ ท่านต่อสู้ดี
ค่ะ
ประ
คนต่อไปเลยไหมคะ
ประชาชนรัก
เชิญครับเชิญครับท่านใด
อ่าเชิญพี่หนิงค่ะพี่หนิงอวยพรนิดนึงพี่นิตยาอวยพร
ไม่เป็นไรครับเชิญครับเชิญ
อวยพร
ค่ะ
เชิญ
Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday นะเจ้า ขอขอคือท่านทั้งสองมีความสุขความเจริญ คิดอะไรอย่างก็สมปรารถนานะเจ้า คิดสิ่งใดก็ขอให้คิดถึงอเมริกาด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้า
ใช่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอใช้ภาษานะขอขอให้นายกสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อเป็นที่รักเป็นของคนคนทุกคนทั้งภาคอีสานภาคใต้ภาคเหนือของคนไทยทุกๆคนค่ะ
อ่า
โอ้ทุกภาคค่ะภาคกลางน้ำค่ะอ่าพี่สโน
เออ
โอเคจ้ะ
ไวท์เชิญค่ะอวยพรท่านนายกทั้งสอง
ค่ะ ขอให้นายกทั้งสองของพวกเราของคนไทยทุกคนนะคะ ที่รักของทุกคนนะคะ ขอให้ท่านทั้งสองจงมีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนนะคะ คนไทยอยู่ในอเมริกาเป็นห่วงและคิดถึงท่านทุกคนนะคะ สาธุจ้าสาธุสาธุจ้า
สวัสดีครับท่านเอ่อวันเกิดขออวยพรให้ท่านกับเอ่อคุณยิ่งลักษณ์มีความสุขเยอะๆนะครับ ขอให้ทำทำอะไรสำเร็จประสบความสำเร็จทุกอย่าง สุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ ช่วยเหลือประชาชนนะครับ ให้เหมือนสมัยที่ผ่านมาสมัยนู้นเนาะก็มีสิ่งดีๆเยอะ เช่น สามสิบ บาทรักษาทุกโรคอะไรอย่างเงี้ย เราต้องการสิ่งดีๆแบบนั้นนะให้กับประชาชนนะครับ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุขเยอะๆนะครับ แล้วก็ได้กลับมาช่วยเหลือประชาชน ขอบคุณขอบคุณครับ
ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการจัดเตรียมพิธีการสำคัญ แต่เนื่องจากสถานที่อาจจะแออัดด้วยผู้คนหน่อยนะครับ ผู้คนมามาก ห้องหับก็เล็กลงถนัดใจครับ เดี๋ยวเราจะได้เตรียมขั้นวันนี้งานสำคัญที่สุดคือรูปแบบที่สำคัญครับคือการจุดเทียนอวยพรตัดเค้กนะครับเชิญช่างแดงเลยครับ
ได้ยินชื่อมือ
เป็นเค้กให้ท่านนายกทักษิณและก็ให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับ และมีของพ่วงมาอีกจากหลายท่านเอาเชิญครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ใช่โยใช่โยใช่โย
ขอให้ท่านนายกยิ่งลักษณ์นายกทักษิณจงเจริญเราพวกเราเสื้อแดงที่มาวันเกิด มาฉลองวันเกิดท่านนายกทักษิณนะฮะขอให้เจริญทุกท่านนะคะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองใครเป็นคนเสื้อแดงจงเจริญ